คำว่า มัคนายก ทั้งในรูปภาษาบาลี และในรูปภาษาสันสกฤต แปลได้หรือไม่ แต่ถ้าหากว่าเราจะแปลแปลว่าอะไร ก่อนที่จะไปหาความรู้ร่วมกันท่านผู้ชมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับในคลิปที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้า มีแฟนรายการท่านหนึ่งท่านได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้และก็ได้อธิบายไว้ ผมก็เลยขออนุญาตหยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมต่อ เพื่อเป็นการแสวงหาความรู้ร่วมกันนะครับ โดยแฟนรายการท่านเนี้ย ท่านได้คอมเมนต์ไว้อย่างนี้ครับว่าอาจารย์ครับ คำว่ามัคนายกที่เป็นรูปภาษาบาลีสันสกฤตนั้น แปลอย่างนี้ คำว่ามัคคะ แปลว่าทางคำว่านายกผู้นำส่วนคำว่ามัคนายก ในรูปภาษาบาลีนั้นไม่มีคำแปลครับ ท่านผู้ชมคิดในประเด็นนี้อย่างไร ก่อนที่จะไปหาความรู้ร่วมกันว่า มัคนายก ในรูปสันสกฤต มัคนายกในรูปภาษาบาลีนั้นแปลได้หรือไม่ เราพักประเด็นนี้ไว้ก่อน เรามาทำความเข้าใจกันตามลำดับอย่างนี้ครับท่านผู้ชม คำว่ามัคนายกเนี่ยเป็นคำที่คนส่วนใหญ่ หรือว่า รวมทั้งศาสนพิธีกรพิธีกรบางท่านก็ไม่ค่อยรู้จักกัน โดยมากเรามักจะรู้จักคำว่ามัคคทายกกันมากกว่าใช่ไหมครับ เรามักพูดกันติดปากถ้าเป็นคนโบราณโบราณหน่อยเรามักจะพูดกันติดปากว่าทายกทายิกา ก็มาจากคำเต็มว่ามัคคทายกคำนี้แหละครับ คราวนี้ เอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆได้อธิบาย หรือให้ความหมายของคำว่า มัคนายกหรือมัคค ทายกในรูปทั้งภาษาบาลีและสันสกฤตไว้อย่างไร ท่านเจ้าคุณพระธรรมกิติวงศ์ทองดีสุรเตโช ปริญญาธรรมเก้าประโยคราชบัณฑิต ได้อธิบายเอาไว้ ในพจนานุกรมเพื่อการศึกษาพุทธศาสตร์ ชุดคำวัดวัดราชโอรสารามกรุงเทพมหานคร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ไว้อย่างนี้ครับ คำว่ามัคคนายก ที่เป็นภาษาบาลี และมัคคนายกที่เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่าผู้นำทาง คือผู้นำบุญ ผู้แนะนำทางบุญ ผู้ชี้ทางบุญ ใช้เรียกคฤหัสถ์ผู้ประสานติดต่อระหว่างวัดกับชาวบ้าน ในกิจการต่างๆของวัด หรือผู้เป็นหัวหน้าในพิธีทำบุญในวัด เช่นนำอาราธนาศีล อาราธนาพระปริตร นำถวายทาน ตลอดจนจัดแจงดูแลศาสนพิธีอื่นๆ ให้ถูกต้องเรียบร้อย อาจเป็นชายหรือหญิงก็ได้ และแต่ละวัด อาจมีหลายคนก็ได้ มัคคนายกที่ดีและเก่ง จะทำให้งานทำบุญต่างๆในวัด สำเร็จเรียบร้อย โดยเป็นระเบียบสวยงามและราบรื่นไม่ติดขัด ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะในประเด็นเป็น ผู้ โดยเฉพาะในประเด็น หรือผู้เป็นหัวหน้าในพิธีทำบุญของวัด และ ตลอดจนจัดแจงดูแลศาสนพิธีอื่นๆให้ถูกต้องเรียบร้อย ชัดเจนนะครับ ท่านเจ้าคุณท่านอธิบายเอาไว้ คราวนี้ความหมายตามรูปศัพท์ครับท่านผู้ชม มัคคทายกเป็นคำสมาส มีคำสองคำคือคำว่ามัคคะ แปลว่าทาง ทายกแปลว่าผู้ให้ครับ มัคคทายกแปลว่าผู้ถวายจตุปัจจัยแก่ภิกษุสงฆ์ ผู้นับถือศาสนารวมความแล้วจึงหมายถึงทางของผู้นับถือศาสนา ดังนั้นมัคคทายกก็แปลได้เพราะเป็นภาษาบาลีเพราะเป็นภาษาสันสกฤตครับ สอง คำว่ามัคคนายกเนี่ย เป็นคำสมาสเช่นเดียวกัน มาจากคำสองคำ คำแรกคือคำว่ามัคคะแปลว่าทาง นายกแปลว่าผู้นำ รวมความแล้วจึงหมายถึง ผู้นำทาง มีคำอธิบายเพิ่มเติมไว้ในพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถาน ฉบับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้ให้ความหมายของคำว่า มัคคนายกว่า หมายถึงผู้จัดการทางกุศล ผู้ชี้แจงทางบุญ แต่ไม่มีการให้ความหมายของคำว่ามัคคทายกไว้ ดังนั้น ถ้าจะใช้คำเพื่อเรียกคนแก่ๆ ที่คอยนำเรากล่าวคำบูชา คำอาราธนา คำถวายสิ่งของถวายพระที่วัดแล้ว คำว่ามัคคนายกจึงเป็นคำที่ถูกต้องกว่าคำว่ามัคคทายก จากประเด็นนี้สรุปว่า พจนานุกรมเนี่ยให้ความหมายหรือรับรองเอาไว้ คำว่ามัคคนายก แต่คำว่ามัคคทายกนั้น ไม่ได้ให้ความหมายและรับรองไว้ เพื่อให้ถูกต้องตามพจนานุกรมตามคำแนะนำนี้เราจึงควรใช้คำว่ามัคคนายกครับ และคำว่ามัคค ทายกก็ดี มัคคนายกก็ดีมาจากไหนครับท่านผู้ชม และถ้าจะแปลแปลได้ไหม อันนี้เราต้องถอยไปตั้งหลักที่วิชาภาษาบาลีนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่ไม่ได้เรียนวิชาภาษาบาลีมาก็พยายาม นึกเอาเดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะครับ คำว่ามัคคนายกเนี่ย ถ้าเป็นภาษาบาลีจะสะกดเป็นมอม้าไม้หันอากาศคอควายครับ อ่านว่ามัคคนายก ถ้าเป็นรูปภาษาสันสกฤตก็จะเป็นมัคคนายกที่สะกดด้วยคอมอม้ารอหันและคอควายครับท่านผู้ชมครับ คำว่ามัคคะ แปลว่าหนทางครับมาจากคำเดิมหรือศัพท์ว่ามัคคะแปลว่าหนทางบวกอปัจจัยเราจึงออกเสียงเป็นมัคคะ ถ้าไม่มีอปัจจัยเราไม่อ่านมัคคะนะครับเราอ่านมัคอย่างเดียว แต่ว่า ปัจจัยอะนั้นไม่ปรากฏรูปในภาษาบาลีเรียกว่าปัจจัยที่ไม่ปรากฏรูปแต่เวลาอ่านต้องอ่านออกเสียงเป็นมัคคะครับ คำว่านายกมาจากไหน คำว่านายกเนี่ยถ้าออกเสียงแบบภาษาบาลีเป็นนายกะครับ ถ้าอ่านแบบภาษาไทยอ่านว่านายกแปลว่าผู้นำ กระบวนการแปลงภาษาบาลีจากคำเดิมนีธาตุแปลว่าผู้นำจนสำเร็จรูปเป็นนายกเนี่ย ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปู่ของเราครับอาจารย์พลเรือตรีทองย้อยแสงสินชัยท่านได้วางผังกระบวนการของการแปลงรูปศัพท์ตั้งแต่นีธาตุนีศัพท์เนี่ยจนสำเร็จรูปเป็นนายกให้เราเข้าใจง่ายๆไว้อย่างนี้ครับท่านผู้ชม คำว่านีธาตุแปลว่านำไป บวกด้วยคำว่านวุปัจจัย แปลง อี ที่นีเป็น เอ แปลง เอ เป็นอายะ จากนีก็เป็นเน จากเนก็เป็น นายะ แปลงนวุปัจจัยเป็นอากะเมื่อนำคำว่านายะ และคำว่าอากะมารวมกันสำเร็จรูปเป็นนายกแปลว่าผู้นำเห็นไหมครับท่านผู้ชมมันมีกระบวนการทางภาษาบาลี ทบทวนนะครับ แปลงนี ธาตุ เป็นเน แปลงเนเป็นนายะ บวกนวุปัจจัย แปลงนวุปัจจัยเป็นอากะสำเร็จรูปเป็นนายก แปลตาม คำเดิมว่าผู้นำนะครับภาษาบาลีอานายกะนะครับแต่ว่าถ้านำมาใช้ในภาษาไทยเราเรียกกันว่านายก ดังนั้นคำว่ามัคคนายกจึงแปลว่าผู้นำทางผู้นำทางบุญผู้นำทางกุศลนะครับท่านผู้ชมครับ สรุปว่า คำว่ามัคคนายกก็ดีคำว่ามัคคทายกก็ดีแปลได้ครับท่านผู้ชมไม่ใช่แปลไม่ได้เพราะว่า เป็นภาษาบาลีหรือเป็นภาษาสันสกฤตทั้งสองคำนี้แปลได้เช่นเดียวกันนะครับดังนั้นในประเด็นนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดก็มาพูดคุยกันนะครับหรือท่านผู้ชมอยากจะแชร์ประสบการณ์แสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมอย่างไรก็ตามสบายนะครับแต่ว่าขอความเมตตาว่าเป็นการแสดงความคิดที่สร้างสรรค์เป็นการหาความรู้ร่วมกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับวันนี้รุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับผม